ไอเทมเด็ดที่ช่วยเนรมิตผิวขาวสว่างกระจ่างใสที่สาวเกาหลีนิยมใช้กันรู้ไหมคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟในช่วง Marketing Review เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมสาวๆเกาหลีเขาถึงมีผิวหน้าที่ขาวสว่างกระจ่างใส แถมผิวกายยัง bright อีก เขามีไอเทมเด็ดหรือมีเคล็ดลับอะไรที่ไม่ได้บอกเราหรือเปล่าที่บอกเลยนะคะว่าไอเทมเด็ดที่ไม่ลับของเขาอะนั่นก็คือ tone up นั่นเอง ซึ่งเทรนด์ tone up ผิวของเกาหลีอะเป็นกระแสที่มาแรงมากๆเลย ด้วยกระแสของ tone up ที่แรงแล้วก็ฮอตฮิตมากๆอะตอนนี้ทางฝั่งยุโรปอะค่ะเขาก็เริ่มผลิต tone up มาต่อสู้กันแล้ว ซึ่งในประเทศไทยของเรานะคะ ก็มีบ้างบางแบรนด์ที่เริ่มผลิต tone up กันออกมาแล้วค่ะ แต่ก็ถือว่ายังมีน้อยมากๆในตลาดของไทยเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะช่องว่างของตลาดนะคะยังพอมี และแน่นอนค่ะ Cosmania ของเรานะคะ ไม่รอช้าค่ะ R&D ของเราได้วิจัยแล้วก็พัฒนาสูตร tone up ขึ้นมาสูตรใหม่ล่าสุดเลย เป็น tone up สำหรับผิวกายนะคะ ที่ R&D ของเรานะคะเรื่องวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตร tone up ผิวกายขึ้นมา เพราะว่าเห็นว่า tone up ผิวหน้าในตลาดอะเริ่มมีบ้างแล้วค่ะ จึงอยากวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรอะไรที่มันแปลกแล้วก็แตกต่างจากท้องตลาดค่ะแน่เริ่มอยากเห็นหน้าตา tone up กันแล้วใช่ไหมก่อนจะไปดูกันว่า tone up สูตรเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงฝากกด subscribe ให้ Cosmania ก่อนนะคะ หากกดเรียบร้อยแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ และ tone up สูตรนี้นะคะเขามีชื่อว่า Hokkaido Tone Up Whipping Lotion ได้ฟังชื่อแค่นี้ก็เริ่มอยากรู้จักกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะว่าเฮ้ยสูตรนี้เป็นยังไง เรามาถอดความหมายทีละคำของชื่อกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากคำว่า Hokkaido ชื่อ Hokkaido มีที่มานะคะ เพราะว่า R&D ของเราได้เรื่อง Hokkaido Milk หรือสารสกัดจากนม แต่ว่าไม่ใช่นมธรรมดานะ เป็นนมวัวที่ได้จากฟาร์มที่อยู่ในฮอกไกโดค่ะ ซึ่งเป็นเกาะทางเหนือของประเทศญี่ปุ่น และหากถามว่าทำไมต้องเป็นวัวของที่นี่วัวในไทยไม่ได้หรอ ก็เพราะว่าวัวที่เนี่ยเขาเป็นวัวอารมณ์ดี มีการเลี้ยงอย่างอิสระในฟาร์มขนาดใหญ่ ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะคะทำให้ได้น้ำนมชั้นดี ที่อุดมไปด้วยสารอาหาร อุดมไปด้วยวิตามิน E เบต้าแคโรทีน แถมยังมีคุณสมบัติในการช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวของเราด้วย จึงช่วยให้ผิวของเรามีความแข็งแรง ช่วยกระตุ้นให้เซลล์มีการทำงานที่ดีขึ้น ช่วยบำรุงผิวและช่วยคงความอ่อนเยาว์ให้ผิวเรียบเนียนยืดหยุ่นทำให้ผิวของเราที่แห้งกร้านนะคะกลับมานุ่มชุ่มชื้นได้อีกครั้ง บอกเลยนะคะว่านมฮอกไกโดเนี่ยคุณภาพล้วนๆเลย เรามาดูคำที่2กันค่ะ ก็คือคำว่า tone up อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็น tone up ผิวนะคะ ที่ช่วยผิวขาวสว่างกระจ่างใสทำให้ผิวอะดูสุขภาพดีทันทีที่ทาเลย และคำต่อไปก็คือ whipping lotion สงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าทำไมไม่เป็นโลชั่นทำไมต้องเป็น whipping ด้วยคำนี้นะคะเกิดจากการที่ R&D ของเราอะอยากจะทำเนื้อโลชั่นให้แปลกแล้วก็แตกต่าง โดยพัฒนาสูตรให้เนื้อมีความคล้ายคลึงกับวิปครีมที่ใช้บีบใส่หน้าเค้กนั่นแหละ ทีนี้รู้หรือยังคะว่าทำไมสูตรนี้ถึงชื่อว่า Hokkaido Tone Up Whipping Lotion มีที่มาที่ไปอย่างนี้นี่เอง เรามาดูส่วนผสมอื่นๆกันดีกว่าค่ะที่ R&D เขาใส่เข้าไปในสูตรนี้ ตัวแรกนะคะก็คือสารสกัดจากโปรตีนนมผึ้งบริสุทธิ์ สารสกัดตัวนี้เขาจะช่วยลดการแพ้การระคายเคืองจากสารเคมีต่างๆได้นะคะ แล้วก็ช่วยเสริมแรงกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนในผิวด้วย ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ซึ่งสารสกัดตัวนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเลย และส่วนผสมตัวต่อไปก็คือไนอาซินาไมด์หรือที่เรารู้จักกันดีในนามวิตามิน B3 ซึ่งเป็นวิตามินที่มีประโยชน์ต่อผิวมากๆนะคะ โดยมีส่วนช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็เพิ่มระดับเซรามายในผิว และยังช่วยยับยั้งการเคลื่อนตัวของเมลานิน ที่จะเคลื่อนตัวขึ้นมายังบนชั้นผิวทำให้ผิวแลดูขาวสว่างกระจ่างใสแล้วยังลดรอยดำรอยแดงได้อีกด้วยค่ะ ส่วนผสมถัดไปนะคะ ก็คือ alpha arbutin ซึ่ง alpha arbutin เนี่ยหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใสได้ดีมาก และสามารถใช้ได้ในทุกสภาพผิวเลย โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายปลอดภัย แล้วก็ไม่มีสารข้างเคียงเหมือนไฮโดรควิโนนด้วยค่ะ อีกตัวที่ R&D เลือกใส่เข้าไปนะคะ ก็คือกลูตาไทโอน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสช่วยทำให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใส และยังเพิ่มอนุพันธ์ของวิตามิน E เข้าไปด้วย ซึ่งตัวนี้เขาจะช่วยลดการสูญเสียน้ำจากผิวทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น แล้วก็ลดอาการระคายเคืองด้วยค่ะ และแน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือโซเดียมไฮยาลูโรเนตเป็นไฮยาลูรอนที่ช่วยเติมน้ำหล่อเลี้ยงแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นใต้ผิว ช่วยลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นและความแห้งกร้านที่เกิดจากการขาดการบำรุงได้เป็นอย่างดีเลย และตัวสุดท้ายนะคะก็คือวิตามิน B5 ตัวนี้จะช่วยเป็นเกราะให้กับผิวของเราเลย ป้องกันการสูญเสียความชื้น เหมาะสำหรับผิวที่แห้ง โดยจะให้ความชุ่มชื้นและลดการอักเสบหรือการแพ้คันได้ค่ะ โอ้โห นักวิจัยของเรานะคะ จัดส่วนผสมให้หนักๆอีกแล้วสำหรับผลลัพธ์อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองด้วยตัวเองนะคะ และสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่ มีจุดขายมีเอกลักษณ์แล้วก็ไม่ซ้ำกับใคร แถมยังมีช่องว่างในท้องตลาด กิฟก็แนะนำ Hokkaido Tone Up Whipping Lotion สูตรนี้เลยค่ะ น่าทำแบบสุดๆ กิฟได้ลองด้วยตัวเองแล้วคือชอบมาก หากใครสนใจนะคะ หรืออยากจะทดลองใช้ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็ปรึกษาพูดคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หากใครนะคะ ที่ดูในช่อง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ นอกจาก YouTube และ Facebook แล้วนะคะ เรายังมีช่องทางอื่นๆ ให้ติดตามกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าเว็บไซต์ของเราค่ะ ซึ่งแต่ละช่องทางนะคะคอนเทนต์ก็จะแตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะช่องทาง TikTok หลายๆคนชอบมากๆเลย อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน